เสียงกระซิบจากชนบท นิยายรักแสนสงบ ท่ามกลางเสน่ห์ของหมู่บ้านที่สงบเงียบที่ซึ่งเส้นขอบฟ้ายืดยาว ไปตามเนินเขาที่เขียวขจีมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าดาวที่ชีวิตของเขานิ่งสงบ เช่นเดียวกับท้องทุ่งที่เขาดูแลแสงแดดยามเช้าส่องผ่านหมู่บ้านขณะที่ดาวเริ่มต้นกิจวัตรประจำวันต้อนรับวันใหม่ ด้วยการดูแลพืชพันธุ์และสัตว์ในฟาร์ม ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความฝัน ชีวิตของดาวนั้นช่างเรียบง่ายและจริงใจ แต่ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อขันยาได้เดินทางมาจากเมืองใหญ่ เพื่อเยี่ยมชนบท ซึ่งเธอได้เข้ามาในชีวิตดาว พร้อมกับความสดใสที่เขาต้องการมาตลอด ทุกเช้าดาวจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนกร้องเขาเริ่มต้นวันจากการทำงาน ในทุ่งนา และดูแลสัตว์ที่เขารักชีวิตที่เขาเลือกมักผสมผสานไปกับความสงบเขามักจะมองดูดวงดาวตอนกลางคืนฝันถึงรักแท้ดวงใจที่มาเติมเต็ม แม้ชีวิตจะดูเรียบง่ายแต่ลึกๆแล้ว ดาวฝันถึงความรักสักวันที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาโลกของเขาที่เอ่อล้นไปด้วยความหวังว่า จะได้พบใครสักคนที่เพียบพร้อม การปรากฏตัวของขันยาทำให้ชีวิตของดาว เริ่มเปลี่ยนแปลงเธอมาเยี่ยมชนบทเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ความมีชีวิตชีวาของเธอทำให้หัวใจดาวเริ่มจังหวะใหม่ ขันยามีความสนใจในชีวิตชนบทเธอมองว่ามันเป็นความงามที่ซ่อนอยู่ดาวกลับกลายเป็นมัคคุเทศก์พาเธอไปรับประสบการณ์ใหม่ๆ ทั้งสองเริ่มสร้างความสัมพันธ์จากสิ่งเรียบง่ายชีวิตที่เต็มไปด้วยกิจกรรมที่สองคนทำร่วมกันและความสุขที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อน ขณะที่ความสัมพันธ์ดำเนินไปดาวพบว่าตัวเองถูกดึงดูด โดยขันยาการได้อยู่ใกล้ๆกับเธอทำให้เขารู้สึกถึงความสุขและความอ่อนโยน สำหรับขันยาเธอรู้สึกประทับใจในตัวดาว ด้วยความจริงใจและธรรมชาติที่เธอไม่เคยพบเคยแต่ตอนนี้กำลังเรียนรู้ ในเวลาที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันมีความรู้สึกที่พัฒนาขึ้นมาจากภายในผ่านสายตาที่จ้องมองกันและกัน โดยปราศจากคำพูด ท้องทุ่งเขียวเขาจีและเสียงลมกระซิบผ่านยอดไม้นำพาความใกล้ชิด ระหว่างดาวกับขันยาให้ยิ่งแนบแน่นธรรมชาติ กลายเป็นคำบอกกล่าวถึงความรักที่กำลังก่อตัวขึ้น จากมิตรภาพที่ค่อยๆ แปรเปลี่ยนไปไม่นานความรู้สึกโรแมนติกเริ่มก่อตัวอย่างอบอุ่น เมื่อเวลาที่ขันยาต้องเดินทางกลับใกล้เข้ามาดาว เริ่มรู้สึกว่าช่วงเวลาที่แสนงดงามกำลังจะหมด ไปความขัดแย้งภายในใจเริ่มก่อตัวขึ้น เรื่องราวแสดงถึงความรักในฐานะของการค้นหาความสุขความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ดาวต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่เขามีต่อขันยาและสิ่งที่ชีวิตของเขาได้เรียนรู้จากความรักครั้งนี้ ดาวตัดสินใจที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อขันยาความรักที่ไม่อาจปิดบัง ช่วงเวลาของการลาจากระหว่างดาว และขันยาทั้งสองเต็มไปด้วยความรู้สึกรักและหวัง หลังจากขันยาจากไปดาวใช้ช่วงเวลาไตร่ตรองถึงสิ่งที่เขาได้รับจากมิตรภาพนี้ เรื่องราวปิดด้วยสรุปสั้นๆของการเติบโตของทั้งสองความรักที่เปลี่ยนชีวิต การตีความของทีมเรื่องและบทเรียนที่ทั้งสองได้เรียนรู้จากความสัมพันธ์ ชนบทไม่ได้เป็นเพียงที่ตั้งของเรื่องเท่านั้นแต่ยังสื่อถึงความเรียบง่าย และความงามที่สวยงามจากภายใน ดาวมีการพัฒนาจากความรักและการสูญเสียความเป็นคนใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรับรู้ ชีวิตที่เรียบง่ายมีความงามและความลึกซึ้งมากมาย เป็นการเชิญชวนให้ผู้ชมมองย้อนกลับไปที่ความหมายของรัก และการฝันของตนเอง ให้ภาพและเสียงช่วยเติมเต็มอารมณ์ความโรแมนติก เพลงสื่อถึงความรู้สึกที่อบอุ่นและเติมเต็มเรื่องราว การสร้างภาพที่เปรียบเทียบระหว่างชีวิตในเมือง และชนบทผ่านภาพที่งดงาม บทสนทนาเพิ่มเคมีให้ระหว่างสองตัวละคร คำพูดที่สำคัญในการสร้างความใกล้ชิด เรื่องราวมีเสน่ห์ดึงดูดใจ และทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความอบอุ่น เรื่องราวอาจนำไปสู่ภาคต่อค้นพบเส้นทางใหม่ของตัวละคร เรื่องราวที่กล่าวถึงความงามของความรักที่เรียบง่ายความฝันและการเชื่อมต่อ